แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2568 ตอน Yes แพทองธารลอกข้อสอบไม่เนียน แพทองธารชินวัตรอ้างในหนังสือคำชี้แจงที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อหักล้างข้อกล่าวหาของ 36 สว กรณีคลิปอัปยศที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยตัดสินในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ ว่าการเจรจากับฮุนเซนตามที่ปรากฏเสียงในคลิปนั้นไม่มีผลผูกพันทางนิติสัมพันธ์ระหว่างรัฐได้ กล่าวก็คือถ้าแปลตรงๆก็ต้องบอกว่าการที่แพทองธารชินวัตรคุยโทรศัพท์กับฮุนเซนเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2568 แล้วฮุนเซนปล่อยคลิปที่อัดเสียงการสนทนาออกมาตลบหลังในเวลาต่อมานั้นเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ตนคุยกับฮุนเซนไม่ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองหรือพูดให้ชัดแพทองธารชินวัตรไม่ได้ละเมิดรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 คือไม่ได้ขาดความซื่อสัตย์สุจริตและไม่ได้ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงในการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ 36 สว ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดเนื่องเพราะฮุนเซนไม่ได้มีสถานะตามกฎหมายภายในประเทศกัมพูชา อีกทั้งยังตีความต่อไปว่าเมื่อฮุนเซนไม่ได้มีสถานะตามกฎหมายคือไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือมีอำนาจตัดสินใจใดๆอันจะทำให้เกิดผลผูกพันทางนิติสัมพันธ์ระหว่างรัฐได้นั่นก็ย่อมไม่มีผลทำให้การที่แพทองธารชินวัตรไปสัญญากับอังเคิลว่าจะให้ตามที่ปรากฏเสียงในคลิปว่าถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวอิงจะจัดการให้ซึ่งนั้นไม่ได้เป็นภัยต่อความมั่นคงอาณาเขตไทยและอำนาจอธิปไตยของไทยตามที่ 36 สวกล่าวหาคิดอย่างชาวบ้านและพูดอย่างชาวบ้านก็ต้องบอกและมีคำถามว่าในเมื่อฮุนเซนไม่มีอำนาจใดๆในการตัดสินใจเพื่อคลี่คลายปัญหาระหว่างไทยกัมพูชาตามที่แพทองธารชินวัตรอ้างและแพทองธารไปคุยกับฮุนเซนหาพระแสงอะไรกันมีหนำซ้ำคุยแล้วไม่คุยเปล่ายังเอาพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ซึ่งเป็นนายทหารแห่งกองทัพราชอาณาจักรไทยไปขายให้แก่ศัตรูเหมือนกับตัดหัวไปมอบให้กับฮุนเซนว่าไม่อยากให้อังเคิลไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราอย่างแม่ทัพภาค2เงี้ยค่ะ ในหนังสือหักล้างข้อกล่าวหา 36 สว ของแพทองธารชินวัตรที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับคำสนทนาที่ใช้ถ้อยคำกับอังเคิลฮุนเซนว่าอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดการให้นั้น แพทองธารชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญว่าเป็นเพียงเจตนาที่ต้องการให้คู่เจรจาได้เสนอเงื่อนไขหรือความต้องการออกมาก่อน ซึ่งเป็นหลักการสำคัญของการเจรจาเชิงผลประโยชน์ Principle Negotiation โดยการใช้เทคนิคสำคัญคือการตั้งคำถามเพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริง interest based ไม่ได้มีเจตนาที่จะดำเนินการตามเงื่อนไขที่เสนอมาทุกกรณีแต่อย่างใด ใครได้ยินได้ฟังคำชี้แจงที่แพทองธารชินวัตรแก้ตัวกับศาลรัฐธรรมนูญ กรณีที่สัญญาว่าจะให้กับฮุนเซน และกล่าวหาว่าพลโทบุญสินว่าเป็นฝั่งตรงข้าม โดยอ้างหลักการในการเจรจากับฮุนเซน ทั้ง Principle Negotiation and Interest Based นั้น หากไม่รู้ที่มาที่ไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่รู้ว่าแพทองธารเป็นคนไร้สติปัญญา และขาดความรู้ความสามารถ หากแต่มีเพียงแค่ iPad ที่เป็นสมองกล จากที่มีคนเขียนโพยให้ท่องจำก็จะรู้สึกอึ้งกิมกี่โดยพลันว่าแพทองธารมีปัญญาเฉียบแหลมถึงขนาดนั้นทีเดียวเชียวหรือ แต่อย่างไรก็ตาม หลักการที่แพทองธารชินวัตรอ้างนั้น เป็นการอ้างเพื่อหาข้อแก้ตัวหลังจากพลาดท่าเสียที ถึงขั้นปลิดชีวิตด้วยปากของตนเองจากการไปเจรจากับฮุนเซน โดยทีมงานที่เขียนคำชี้แจงให้แพทองธารไปลอก โดยไม่ให้เครดิตหนังสือในการอ้างอิง มันมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Getting to Yes Negotiating Agreement Without Giving In เขียนโดยโรเจอร์ ฟิชเชอร์ และวิลเลียม ไรและบรูซ แพทเทน จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้นายสุทธิชัยหยุ่นสื่ออาวุโสได้จับโป๊ะและแฉในรายการสุทธิชัยไลฟ์พร้อมทั้งเขียนโพสต์ลงในสุทธิชัยหยุ่นเมื่อวันก่อนเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ ซึ่งเป็นหนังสือที่นักธุรกิจนักการทูตและนักเจรจาทั่วโลกใช้เป็นคู่มือ โดยคุณสุทธิชัยหยุ่นได้ตั้งคำถามว่า เมื่อแกะคำชี้แจงต่อศาลของอุ๊งอิ๊ง มันจะบังเอิญเกินไปไหม และยังระบุด้วยว่าอาจไม่ใช่ getting to yes ในความหมายของการบรรลุข้อตกลง แต่เป็น getting to justify สุทธิชัยหยุ่นบอกว่านั่นคือการใช้ภาษาวิชาการและทฤษฎีระดับโลก มาช่วยทำให้บทสนทนาหนึ่งดูมีที่มาที่ไป มีเหตุผล มีความเป็นมืออาชีพ คำถามที่ทะลุกลางปล้องทันทีคือนี่คือเจตนาเดิมหรือเจตนาฉุกเฉิน ประเด็นที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่ามันฟังดูเหมือนการเจรจาระดับฮาร์วาร์ดตั้งแต่ต้น หรือเป็นการหาหนังสือมาประกอบภายหลัง เพื่อทำให้เหตุการณ์ดู professional มากขึ้น โดยใน Facebook ที่คุณสุทธิชัยหยุ่นเขียนคู่ขนานกับรายการสุทธิชัยไลฟ์เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีภาพหนังสือเล่มดังกล่าวประกอบ พร้อมข้อความว่าเชื่อหรือไม่ อุ๊งอิ๊งอ่านเล่มนี้ก่อนคุยกับฮุนเซน ได้ทิ้งท้ายเป็นการปุจฉาไว้ว่าเพียงแต่สำหรับคนดูละครการเมืองเรื่องนี้ บางคนอาจตั้งคำถามว่านี่คือบทที่เขียนไว้ในสคริปต์ตั้งแต่แรก หรือบทแก้ไขสำหรับส่งศาลสู้คดี คงต้องจับตาดูในวันที่ 21 สิงหาคมนี้ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนัดไต่สวนพยานบุคคล2ปาก คือแพทองธารชินวัตรผู้ถูกร้อง และนายฉัตรชัยบางชวด เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ พยานผู้ถูกร้องว่าแพทองธารจะกล้าไปให้การในวันนั้นหรือไม่ เพราะถ้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านถามซักลงไปในรายละเอียด และเกี่ยวพันไปถึงหนังสือ Getting to Yes ในเชิงลึก ไม่รู้ว่าแพทองธารจะเออเอออาอาตอบผิดตอบถูกหรือไม่อย่างไร ด้วยเหตุที่การให้การต่อศาลรัฐธรรมนูญนัดนี้คลับคล้ายคลับคลากับการสอบวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกที่ใช้ปากเปล่าหรือโดยวาจา Viva Voice ต่อหน้าคณะกรรมการสอบไม่น่าจะง่ายเหมือนข้อสอบรั่วตอนสอบ Entrance เนาะคุณหนูอุ๊งอิ๊ง รุ่งเรืองปรีชากุล